โอริโอเหรอ
เออโกโก้โอริโอพี่ตั้ม
โกโก้เหรอ
อยู่ที่ติดเรียกนะ
เอาเท่าไหร่นะที่กรอบ620
320
380ทอน620
ร้อนใช่
อันนี้3อย่างลองสูงอ่ะ ม่วงใช่ไหม
ฟ้าหยิบกระโพดไปกินหน่อย
อันนี้พี่ขีดไว้แยกถุงไปนะ
สอนกระโพดให้
แยกถุงหูหิ้ว
โอ้5 6ฝากกินขึ้นมาเลย
ที่ขีดคือขั้นถุง เออใส่ไปเลย แม่เอาเลยไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรตามคิวนี่แหละลูก
อ่ะครับ คิวต่อไปค่ะเอามาล้วงค่ะ
10สอน
ที่ขั้นถุงอ่ะเบียร์ขั้นถุงอ่ะ
ขั้นถุงนั่นแหละคือแยกถุงกัน
นี่ได้3ถุงอ่ะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ทั้งหมด5ถุง
นี่คุณได้3ถุง
มีอะไรบ้างนะ
ไม่มี
ม่วงโพดม้า ม่วงโพดม้า
ปูโพด
ปูโพด
ม่วงกุ้งหอยปูม้า
แทงม่วง
แล้วก็กุ้งปูม้าหอยนางรม
ไข่เค็มข้าวโพด
อ๋อไข่จุ ม่วงกุ้งม่วงกุ้งม้าลม เปิดเลยด้วยกันจ่ายค่ะ
หนูว่าไม่มีฟรีแล้วล่ะ
ฟรีพี่เบียร์เขาทำให้3แผ่นนะลูก
ช้างเย็ด เดี๋ยวแม่อยากให้ใครรู้ฟรี
แล้วสรุปเดี๋ยวฉันตาต่อไปเดี๋ยวฉันต้องฟรีอะไรนะมันจะไม่ใช่หวยล็อกใช่ไหม
เหมาะหมูคะ
ว้าย
ไม่มีจ้างค่ะ อ่ะเดี๋ยวมา
แม่นุ่มว่าไง แล้วแม่อยู่ไหนอะ โอเคจ้ะ
อ่ะ
ลูกสาวเสร็จแล้วตามคิวนี้เลยลูก มาตามคิวเนี้ย
61
โรงแรมอะไรนะโรงแรมอะไรนะ
คนทะเลแม่
แม่ตรงสี่แยกไปเลยเลี้ยวขวา
อะไรพี่เต้าวะ
เต่าอยู่ นครปฐม มีอยู่จะไม่คนยิ้มแกงกระจาน
ของอ่ะคิวอะไร
อันนี้คิว10
เอาไว
ข้าวโพดหอยนางรมกุ้งสด ข้าวโพดหอยนางรมกุ้งสดพิเศษ
โพดลงกุ้งใช่ไหม
พิเศษค่ะ แล้วก็อีกถุงนึง
เดี๋ยวลูก
โอเค อันนี้ซอรูมาเจ็ดตอนบุญนะสองถุงเนี้ย ถ้าวันนี้
เสร็จคือรถโทรเลยนะ
ประมาณ4 ทุ่มนะคุณแม่
โอ้ได้ค่ะคุณจอ แลนด์มาร์คมือประจวบใช่ไหมเนี่ย
ใช่แม่อ่ะตัดไปมาค่ะอีกถุงนึงอะไรอีกนี่ถุงเดียว
ข้าวโพดมะม่วง แล้วก็หอยแครงหอยนางรมกุ้ง
เดี๋ยวก่อน
เผ็ดนิดเดียว
โพดม่วงแคงนมกุ้ง
เบียร์ขาด
เผ็ดนิดเดียว
ขาดโคตร โคตรม้าหอย
อ๋อ มาทำตรงนี้ก่อน ทำเขาก่อน โคตร มาขอให้เขาก่อนให้เขาก่อน โอเคได้เบี้ย ก็ไปจ่ายตังค่าน้ำไม่ก่อนเร็ว
รับ อ่ะค่ะ แล้วก็อะไรนะซีมาไหน
โคตรม่วงหอยแครงหอยนางรมกุ้งสด
โพดม่วงม้าลมแคง เอ้ย ม้าลมกุ้ง
กุ้ง เออไม่ใช่ปูไม่เอากุ้งหอยแครงหอยนางรม กุ้งหอยแครงหอยนางรม
เบียร์หอยอ่ะ
ไหน
เผ็ดนิดเดียว นิดเดียวเลยนะ พริกนิดเดียวเลยแม่
นิดเดียวตักไงวะ
โอ้ยพอ
นี่มั้ง
เดี๋ยวเอาจัดการให้ค่ะแป๊บนึงแล้วก็อีกถุงหนึ่งยาปูม้าถุงหนึ่ง พอดีอันนี้เป็น ฮะ
อ่า
ยำปูม้า น้องนุ่ม กดเครื่องเทศใช่ปะ ไม่ต้องนะ อันนี้เผ็ดๆนะ
อันนี้420
พ่อหยิบโหลน้ำตาลมาลูก โหลน้ำตาลบนรถซาเล้งหยิบมา
ครบครบ
อะไร เดี๋ยวฉันทอนตังเอง
ไอ้สอนเอาไปแล้วใช่ปะ อันนี้ใส่ไปถุงเดียวไอ้สอนเลย เดี๋ยวกูจะให้ยำเอง
สามถุงแรก
อันนี้ยำปูม้า
420ที่780
80ตังทอนอยู่ที่พี่เบียร์นู่นนะให้เอาให้ได้
เนี่ย
เท่าไหร่ ของใคร
เท่าไหร่
80
ของใครเนี่ยบ้านไหน
นี่ไง
จ่ายใช่ไหมโอเค
ป้ายถอน80
เอามาเร็ว
ถอน80ไปให้พี่เบิร์ดด้วย
เริ่มแรกก็ผิดเลย
ของชั้น3ถุงเท่าไหร่กบ
มาค่ะคิวต่อไปคือ
เก็บเลยปูม้าเดี๋ยวให้ผมดีป่ะ
อันนี้260จ้ะ พอ24
ตอน2 4อ่ะของฉันเท่าไหร่3ถุง กับปูม้านี่น้องหนุ่ม
เออ
เท่าไหนอ่ะ
ของฉัน
หมดเลยใช่ไหม
ได้พาไอสอนเออใช่ เท่าไหร่
อันนี้หอยกุ้ง หอยกุ้ง หอยกุ้ง หอยกุ้งรวมสามอย่าง สามอย่าง อันนี้150 150อันนี้หอยนางรมเดียวใช่ไหม
พี่สันไม่มาเหรอคะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วค่ะจบนะคะ
หอยนางรมกุ้ง150กับ120เป็น27
แล้วก็ปูม้าเมื่อกี้ในนี้ด้วยกระมังด้วย
จะไปถามถึงวันนี้อีก
27 27 80เป็น35
350นะ อ่ะฝ้ายถอนให้ไปติม10 บาท เขียนหน้าถุงไปด้วยเดี๋ยวไปให้เขา
ทั้งที่เขียนเลย80
น้องลมนี่มาแฟนลิปหรอ
80 120
เมซิกมาค่ะ
105ของคุณที่ถุงเขาแยกน้ำ โคตรม่วงนะ
กินน้ำอะไรบอกได้นะ
ช่วยผมสั่งไป สอนไปก้มมา อยู่ข้างใต้ช่วยโฟมไปก้มมา นั่นแหละที่พี่เบิร์ต สามถุง อันนั้นแยกน้ำใช่ไหม
ไม่รวมเลย100อันนี้รวมเลย25ค่ะ
25นะลงทะเล
ใครกดโกรธช่างเขาค่ะ ใครกดโกรธไม่รู้ค่ะ ขอให้เจริญเจริญแล้วกันค่ะ วันนี้จะไม่ด่านะคะเป็นวันของพ่อนะจะไม่ด่านะคะวันอื่นตบหน้าหงายไปแล้วค่ะ
พักเดียวเลย
วันนี้เป็นวันของพ่อนะจะไม่ด่านะ โอเคเนาะตามนั้นค่ะคิวต่อไปจ้าเม่งมาล้วงก่อนลูก ว่าจะมาล้วงค่ะมาล้วงลูก
โอ้เรายังไม่ได้จับเลยเราจ่ายตังค์ไปแล้ว
เบอร์
ตัวคิวเลขอะไรอะ
เพียงฟรี
ข้างหน้าข้างหน้าค่ะโอ้ย60
จ้า
กว่าเลยนะ
จ้า
นี่เพิ่งไป11เองนะ
อาตินล้วงลูก
ไม่หลวงฉันจ่ายตังค์
เออรถดูเก๋อ่ะดูเฟเวอร์ เอามาใครคิวต่อไป
ครบปะ
พี่กบนี่นะ
นี่เพิ่งจะคิวที่11นะ
610
มาคิวมา
ได้ยัง
อ๋อเลิกกินแล้ว
ป้ากบเอามาเอา
สอนมี5 บาทมา ไม่ได้เจอ
จ้า
18มึงไปเอาเต็นท์มากางรอก่อนนะ
สองทุ่มค่อยมา
ยังไม่
ตาม น้ำแดงน้ำแดง
ชานมปั่นนะ
เมื่อกี้ก็ถามที่เรานั่ง
สั่งเลยนะ
เท่าไหร่คะเจ๊เบียร์
อะไรคะลูก
14เหรอคะเจ๊เบียร์
ยังค่ะอันนี้12
เลยที่เมืองประจวบเนี่ย
ฮะเกิดความเจริญขึ้นแล้ว คืออะไรวะลูก
น้องให้ป้าเบียร์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ต้องทาไม่ให้สวยๆด้วย
เอาอาโทนมาให้อ่ะเอาอาโทนมาให้อ่ะลูก
เอาโทนให้ไม่ได้
เอาโทนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาคืน เบียร์จะเด็กแล้วมาโทนบอก
อ่ะรับไปแทงม้า
68นี่กูต้องเอาเสื้อ
แทงม้า5 ถุงแยกน้ำ2ชุด ม่วงแทงม้าเนี่ยนะ
อันนี้แยกน้ำใช่ไหม
แยกน้ำ2ชุดเลยชุดหนึ่งใส่เลย
ตัดปูทีกับตายเจ้าพระคุณลุนช่อง ไปหาที่ไปทำงานก่อสร้าง อันนี้คือยังไงแยกไหมเนี่ย ก็
แยกชุดหนึ่งแล้วก็ชุดหนึ่งแยก ทั้งหมด5ชุดอะ
ตินไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ตินมันป้ายไปนี่
แล้วก็ชุดหนึ่งอันนั้นไม่ต้องแยกนะ เอ้ยนั้นแยกน้ำอันนั้นนะแยกน้ำ
เนี่ยแยกไปแล้วนะอ๋อยังไม่แยกปลาครับกู พรุ่งนี้หยุดเนอะ นะ
หยุดหลายวันไม่ใช่เหรอ
หยุดหลายวันค่ะพรุ่งนี้หยุดเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่กันร่วมกิจกรรมร่วมเขาเรียกร่วมอะไรร่วมพิธีเหรอ
หยุดยาวเลย
ที่วัดคลองวาน
ใช่
อันนี้แยกใช่ไหมป้ากบ
แล้ววันไหนที่ว่าไปคำชะโนด
คำชะโนดไป27ค่ะ
เออต้องแจ้งแฟนๆด้วย
ไปถึงไปจากเที่ยวเริ่มทำบุญ28ค่ะ แยกอ่ะ ไปหยิบมาเลยฝ้ายอัตโนมัติ
คำชะโนดนี่เป็นงานอะไรเจ๊เบียร์
มีทำบุญค่ะประจำบุญอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องงานอะไรค่ะ
หมอทำบุญใช่ไหม
แสบขามัน ใช่เข้าไป รถลมกูจะแดก อย่าไปกบเดี๋ยวเอาบินเนี่ยไปดูมันจะคิดง่าย อะไร เดี๋ยวไปประกบไง